องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตส่งเสริมการฝึกอบรมสร้างพลังชีวิตเพื่อสุขภาพโดยเทคนิคเต้าเต๋อซิ่นซีเพื่อชีวิตผาสุกอย่างยั่งยืนเมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2555 เวลา 9 นาฬิกานายไพบูลย์อุปติสิงห์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตเป็นประธานเปิดโครงการเสริมสร้างพลังชีวิตเพื่อสุขภาพโดยเทคนิคเต้าเต๋อซิ่นซีเพื่อชีวิตผาสุกอย่างยั่งยืนโดยมีนายมานพลีลาสุธานนท์ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตข้าราชการและเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตพร้อมด้วยนางอุไรรัตน์อติเศษประธานชมรมเต้าเต๋อซิ่นซีภูเก็ตตลอดจนสมาชิกชมรมเต้าเต๋อซิ่นซีภูเก็ตคณะวิทยากรผู้มีเกียรติและพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดภูเก็ตเข้าร่วมการอบรมณโรงแรมออคิดรีสอร์ทแอนด์สปาตำบลกะรนอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนายมานพลีลาสุธานนท์ปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตกล่าวว่าการฝึกอบรมเทคนิคสร้างพลังชีวิตเพื่อสุขภาพโดยเทคนิคเต้าเต๋อซิ่นซีมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนในจังหวัดภูเก็ตที่เข้ารับการฝึกอบรมได้รับความรู้ความเข้าใจในการฝึกปฏิบัติการออกกำลังกายและสามารถถ่ายทอดให้แก่สมาชิกในครอบครัวและชุมชนได้การออกกำลังกายโดยเทคนิคเต้าเต๋อซิ่นซีเป็นเทคนิคการออกกำลังกายโดยใช้หลักสมาธิในการเคลื่อนไหวร่างกายมีลีลาที่สงบเสงี่ยมและมีข้อเด่นคือเรียบง่ายกระทัดรัดสามารถปฏิบัติได้ด้วยตนเองประโยชน์ที่ผู้ปฏิบัติจะได้รับคือเพิ่มภูมิต้านทานให้ร่างกายแข็งแรงเลือดลมไหลเวียนดีและสามารถพัฒนาการทำงานของสมองให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสำหรับการฝึกอบรมดังกล่าวแบ่งการฝึกอบรมออกเป็น3รุ่นครอบคลุมทุกอำเภอซึ่งการฝึกอบรมในครั้งนี้เป็นการฝึกอบรมรุ่นที่2มีผู้เข้ารับการฝึกอบรมจำนวน350 คนในระหว่างวันที่ 16-17 มิถุนายน 2555 โดยมีกิจกรรมสาธิตเพื่อฝึกปฏิบัติเต้นรำเต้าซินกายบริหารเต้าซินรำมวยเต้าซินพัฒนาซอฟต์แวร์สมองสีขว้าและการนั่งสมาธิสลายภัยพิบัติเป็นต้นโดยได้รับเกียรติจากคณะวิทยากรที่มีความเชี่ยวชาญด้านการออกกำลังกายโดยเทคนิคเต้าเต๋อซินซีโดยเฉพาะ
โครงการเทคนิคการสร้างพลังชีวิตเสริมสุขภาพนะครับ เต้าเต๋อซิ่นซีในวันนี้ เมื่อกี้ตามคำกล่าวรายงานของท่านปลัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะครับ ได้กล่าวว่า กว่าจะถึงวันนี้ได้นะครับเรา พิสูจน์นะครับว่า เทคนิคเต้าเต๋อซิ่นซีเนี่ยเป็นเทคนิคที่บริหารแล้วนะครับเป็นประโยชน์ต่อร่างกาย ที่สำคัญที่สุดนะครับจิตใจนะครับที่จะเป็นพลัง ในการเสริมสร้าง พวกเราทุกคนนะครับให้มี พลานามัยให้ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีไมตรีจิตมิตรภาพที่ดีต่อกัน3 ปีที่ผ่านมานะครับที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ได้ทำงานร่วมกับชมรมเต้าเต๋อซิ่นซีเนี่ย ก็ได้พิสูจน์นะครับว่า เทคนิคนี้นะครับมีประโยชน์อย่างแท้จริงหลายท่านนะครับสามารถ รักษาโรคภัยไข้เจ็บหายได้ อย่างอัศจรรย์ ผู้รับการอบรมในวันนี้นะครับที่ มาเป็นสมาชิกใหม่ของเรานะครับผมมั่นใจว่าท่านจะได้รับประโยชน์มากมาย นะครับเทคนิคเต้าเต๋อซิ่นซีเนี่ยมีกระบวนท่า หลายท่าด้วยกัน ขอให้ท่านได้นำไปปฏิบัติ บางท่าท่านอาจจะชอบ <coughs> นะครับแล้วแต่แต่ละท่านถนัดแบบไหนแต่ผมมั่นใจว่า ท่านได้รับประโยชน์ มากมายมหาศาล ท่านจะเห็นนะครับจากพยาน จากสายตานะครับสมาชิกชมรมทุกท่านนะครับท่านทายอายุไม่ได้นะครับอายุเท่าไหร่ เพราะทุกท่านยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับหน้าตาสดใสทุกคน พยานอีกคนหนึ่งครับผม จะขอ เล่าให้ฟังนะครับภรรยาผมเอง <laughs> 3 ปีที่แล้วเนี่ยสุขภาพนะครับค่อนข้างจะอ่อนแอนะครับแต่หลังจากที่ได้รับ เทคนิคเต้าเต๋อซิ่นซีไปนะครับบริหารทุกวัน นะครับร่างกายจิตใจก็ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีพลัง อย่างอัศจรรย์ พลังที่สำคัญคือพลัง ที่ได้รับจากเพื่อนนะครับมิตรภาพไมตรีจิตนะครับที่มีต่อกันนี่เป็นพลังมหาศาล หลายๆอย่างนี้ที่เพื่อนให้กับเพื่อนนะครับ เป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับเป็นพลังที่ทำให้ ร่างกายนะครับตอนนี้สุขภาพแข็งแรงนะครับสดใส นะครับเป็นพลังสำคัญให้ผมทำงานได้ ดียิ่งขึ้นนะครับต้องขอขอบคุณ ชมรมเต้าเต๋อซิ่นซีนะครับซึ่งเป็นพลังให้ผมเช่นเดียวกันนะครับขอบคุณท่านประธานอุไรรัตน์อธิเศษนะครับ ที่นำสิ่งดีๆมาจังหวัดภูเก็ตเรา ผมมั่นใจนะครับว่าท่านสมาชิกนะครับที่มาในวันนี้นะครับไม่ว่าจะมาจากกะตะกรนจากราวัย จากหลายพื้นที่ด้วยกันครับเทศบาลนครเดี๋ยวจะตามมานะครับ แล้วจากราชภัฏนะครับซึ่งเป็นนักศึกษา <coughs> นะครับ อยู่ในวัยศึกษาเราเรียนอยู่ เทคนิคนี้นะครับท่านจะใช้ได้ไปตลอดชีวิต <coughs> นะครับจนถึง เป็นผู้อาวุโสนะครับ
หรือท่าที่หนึ่ง ท่าที่ ผู้ที่เต้นรำจะมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส สังเกตดูแขนขาที่บิดไปเรื่อยๆท่าที่หนึ่งนี้มีชื่อว่าสดุดีเหลาจือ การเต้นรำท่านี้จะสะท้อนแสงสีรุ้งในร่างกายของเรา ช่วยให้สุขภาพทั้งร่างกายของเราแข็งแรงโลหิตไหลเวียนสะดวก เห็นไหมคะสังเกตนะบิดแขนบิดขาและบั้นเอว บ่ายนี้เราจะมีการสอนท่าเต้นรำเหล่านี้ด้วยนะคะอย่าลืม ท่านี้จะช่วยกระตุ้นให้สติปัญญาและเส้นชีวิตของเรารุ่งโรจน์ นักเรียนน้องๆ งดงามไหมล่ะ